ครับสวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่ติดตามช่องลุงศักดิ์มักม่วนช่องแห่งข้อมูลข่าวสารสาระและความบันเทิง มื้อนี้ลุงศักดิ์สิมาพามาเบิ่งบรรยากาศของหมอลำแพรวพราวแสงทองฟินแลนด์ มื้อแลงเพิ่นสิมาแสดงอยู่ที่ <coughs> อำเภอ <coughs> อำเภอเสนางคณิคมพี่น้องเป็นงาน กฐินงานส่วนตัวแต่ว่าเพิ่นก็สิมี ไลฟ์สดผ่านกลุ่มปิดให้พี่น้องได้รับชมกัน ตอนนี้เพิ่นก็กำลังตั้งเวทีอยู่ ถ้าเบิ่งเวทีตอนนี้ก็สวยงามอลังการ ที่จริงเพิ่นตั้งไว้แต่เช้านะพี่น้อง เวทีใหญ่พี่น้อง ตอนนี้ก็ทีมงานเพิ่นกำลังตั้งเวทีกันอยู่ โดยทีมงานเครื่องเสียงมื้อนี้ก็น่าสิเป็นสายันซาว เห็นรถเพิ่นจอดอยู่พี่น้อง ถ้างานจริงๆก็ตอนแลง ก็สิได้เห็นว่าสวยงามอลังการส่ำใด สิพาไปเบิ่งบรรยากาศด้านหน้าด้านหลังเนาะครับ ถ้าเบิ่งตอนนี้ก็มีแต่รถของทีมงาน สายันซาวเนาะครับเห็นจอดอยู่ สามสี่ คัน หาคันด้านข้างทั้งพนอีกพี่น้อง ก็สิเป็นบรรยากาศทีมงาน น่าสิเป็นทีมงานสายันซาวกำลังตั้งเวทีกันอยู่ น่าสิเป็นทีมงานสายันซาวแล้วก็ทีมงานแสงทองฟินแลนด์กำลังตั้งเวทีกันอยู่ครับ ถ้านับรถตอนนี้ก็อยู่มีประมาณ หกคันพี่น้อง จากทีมงานแสงทองฟินแลนด์และ อุบลสายันซาว ได้ยินข่าวว่าเพิ่นสิมีทีมไลฟ์สดมานำเบิ่งมาเบิ่งว่าไผสิมาเป็นทีมไลฟ์สดเพิ่นตอนเย็นนะครับ ตอนแรกไผสิเป็นทีมไลฟ์สดของเพิ่น น่าสิเป็น มื้อแลงเพิ่นก็สิมี การไลฟ์สดผ่านกลุ่มปิดให้ได้เบิ่งนำพี่น้องแต่ว่าบ่ฮู้ว่า ทีมงานไลฟ์สดของเพิ่นสิเป็นทีมใด ส่วนบรรยากาศ สิสวยงามอลังการส่ำใดตอนแลงจั่งมาพ้อกัน เดี๋ยวสิเอาบรรยากาศของ ทีมงานแสงทองฟินแลนด์ ที่แสดงอยู่อำเภอเสนางคณิคมจังหวัดอำนาจเจริญบ้านนาไฮใหญ่ เป็นงานฟรีงานภายในพี่น้อง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปคลิปหน้ามาพบกันใหม่สวัสดีครับ